ยังไงคะเข้าเรื่องเลย
กันเนาะ กับเรื่อง
อ่าเรื่องต๊อบ
มีกับเรื่องลูก
กับเรื่องต่อ
ค่ะก็ ขอแถลงการผ่านตรงนี้เลยเนาะเอาแบบว่าชัดชัดชัดเจนก็ ระหว่างพี่ต๊อบก็ เคยได้รู้จักกันจริงเป็น อะไรที่เริ่มต้นเร็วแล้วก็จบเร็วค่ะแล้วก็เรื่องผ่านมาเกือบ3 ปีแล้วนะคะก็สำหรับใบเตยไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่า ยังไม่ได้ดูเลยที่เขาตอบมาแต่ได้ฟังจากเพื่อนๆเล่าให้ฟังมากกว่าคนรอบข้างเล่าให้ฟังมากกว่าว่ารู้สึกว่าจะค่อนข้างรุนแรงพอสมควรก็ไม่เป็นไรค่ะ เขาพูดอะไรก็เรื่องของเขา ในส่วนนี้มันก็เป็นเรื่องของเราถามว่าซีเรียสไหมไม่เลยนะคะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใบเตยทำได้ดีที่สุดแล้วคือการไม่เคยเอาเรื่องอดีตขึ้นมาพูดแล้วก็อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกตรงนี้เลยก็คือ ในเรื่องของสร้างกระแส ยิ่งเรื่องนี้แล้วเนี่ยใบเตยไม่ได้คนเริ่มต้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
กับประโยคที่เขาบอกว่าเขาคิดว่าเราไปว่าเขาว่าเกาะชายกระโปรงดังอะไรเงี้ย
ครับ ไปเขาว่าเกาะกระโปรงกระโปรงดัง
อันนี้ต้องขอเคลียร์ก่อนว่าความจริงแล้วถ้าใครได้ฟังจากข่าวชัดๆได้ดูจากคลิปวิดีโอชัดๆใบเตยบอกว่าไม่ขอพูดเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเพราะไม่อยากให้ฝ่ายชายถูกมองว่ามาเกาะกระแสเราดัง
ประโยคนั้นคือยังไง
อืม
ค่ะ
ครับคือเราจะมองว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ความจริงแล้วคงเป็นเรื่องของการสื่อสารที่ผิดแต่ว่าในวันนั้นเราพูดแบบนั้นจริงๆค่ะแล้วก็
อืม
ครับ
ไม่ได้มีเจตนา จะพูด ในมุมเชิงไม่ดีอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราจะพูดเราพูดอะไรได้มากกว่านั้นเยอะแต่ว่าเราไม่ได้ขอพูดอะไรตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว ก็ไม่เคย2 ปีแล้วที่ไม่เคยได้นำประเด็นอะไรเกี่ยวกับเขาเข้ามาในชีวิตเลย
คิดจะไปเคลียร์กันไหมคะเพราะเรื่องราวมันค่อนข้างบาน
ครับ เออ ใหญ่โตแล้ว
บานปลายแล้ว
อ๋อไม่ค่ะไม่เลยมันไม่ได้ใหญ่โตจากที่เราแล้วก็ไม่ได้เริ่มต้นจากตรงที่เราเลยเพราะว่าเราไม่เคยเอื้อนเอ่ยหรือไม่เคยพูดถึงหรือไม่เคยมีใครถามถึงเขาเลย
ใช่แฟนเก่าไหมคะ
ใช่แฟนเก่าไหมไม่ดีกว่าค่ะเพราะว่าระยะเวลาในการได้รู้จักเรียกว่าแฟนไม่ได้เลย
เรียกว่ากิ๊ก
มันแป๊บเดียวกิ๊ก
คุยกันเฉยๆ
เอ่อ
แค่คุย
ได้ร่วมงานกันจนเคยเกิดความรู้สึกดีๆกันมากกว่าแล้วก็ไม่เคยมีความรู้สึกไม่ดีกับพี่ต๊อบเลย
อืมณ
ครับ
ที่เขาบอกว่าเวลาเราให้สัมภาษณ์นี่ครับเป็นการพูดไม่คิดรู้สึกไงบ้างครับ
ตอนนี้
โอ้ยไม่จริงหรอกค่ะใบเตยคิดทุกครั้งก่อนจะพูดอยู่แล้วซึ่งทุกคนรู้ดีแล้วก็ ความจริงถ้าพูดไม่คิดก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้เริ่มต้นจากเราอยู่แล้วค่ะ
ค่ะก็
คิดจะบอกให้เขาหยุดไหมครับ
มันไม่ใช่เรื่องของเราเนาะแต่ว่าสำหรับใบเตยเราหยุดแล้วก็จบมันมานานแล้ว
จากคำสัมภาษณ์เขาค่อนข้างมีอารมณ์โมโหอะไรอย่างเงี้ยครับเตยครับ
ค่ะก็ไม่เข้าใจเป็นอารมณ์ของเขาเนาะแต่เราไม่เคยมีอารมณ์อะไรอยู่แล้วแล้วก็เราเดินผ่านตรงนั้นมาได้ด้วยชีวิตที่ดีมากๆมันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่ายืนยันว่าเจตนาที่พูดวันนั้นไม่ได้พูดว่าเขามาเกาะเราดังคือเราอธิบายเขา
ใช่ค่ะอธิบายไปอาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่าวันนี้แต่ว่าเนื้อความอ่ะเราก็พูดตามตรงว่าเราไม่อยากให้เขาโดนมาว่าเกาะชายกระโปรงเราดังไม่อยากให้เราไม่ให้เขาโดนว่าเกาะเรา
อืม
ไม่ได้พูด
ดัง
ก็เหมือน
ว่าเขามาเกาะเรา
ไม่ได้พูดว่า
ไม่เลยค่ะ
ก็เหมือนว่าเขาไปฟังไม่ได้สับหรือเปล่าถ้าอย่างนั้น
ไม่ทราบตรงนี้เลย
อืมค่ะ
ค่ะ
ในเมื่อบอกผ่านมา3 ปีแล้วรูปหลุดมาได้ไง
โอ้อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะนี่ไม่ทราบเลยยิ่งเรื่องรูปยิ่งไม่ทราบใหญ่เลยค่ะ
ใบเตยมองกล้อง
ที่มันมีกลุ่มตั้งขึ้นมาเป็นโนใบเตยนี่มันคือยังไงครับ
ค่ะ โอ้อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่ก็คงเป็นโนใบเตยกับแอนตี้ใบเตยก็เป็นอะไรที่อย่างแรกคือเขาไม่ชอบเราอยู่แล้วแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไปได้รูปนี้มาจากไหนแต่ว่าเห็นในข้อความว่า ของโนใบเตยหรือแอนตี้ใบเตยสักอย่างว่าเขาได้มาจาก ฝั่งตรงข้ามอันนี้ซึ่งเราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงแล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยค่ะว่ามันจะมาจากไหนเพราะว่า
อืม
ในรูปนั้นก็อย่างที่บอกนานมาแล้วเรื่องอดีตเราไม่เคยสนใจอยู่แล้วค่ะ
แต่เขาคิดว่าเราเป็นคนปล่อยภาพออกมาเองนะตอนที่เขาพูด
โอ๊ย ไม่จริงหรอกค่ะเพราะว่าไม่มีรูปไม่เคยมีรูปคู่อยู่ในมือถือเลย
ค่ะอ่ะแล้วข่าวนี้ออกมาพี่แมนว่าไงบ้างคะ
อ๋อพี่แมนโอเคค่ะเข้าใจทุกอย่างเพราะว่า เราได้ค่อนข้างพูดคุยกับตรงนี้มาพอสมควรแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยเขาเป็นลูกผู้ชายอยู่แล้วเขาได้ดูได้รับรู้อะไรเขาเข้าใจกว่าเราเยอะค่ะ
อืม อืมค่ะแล้วหลายคนก็มองว่าแบบความสัมพันธ์ของเรากับพี่แมนก็น่าจะแบบไม่ค่อยดีเพราะว่ามีข่าวนี้ออก่มา
ไม ไม่เลยค่ะดียังดีพี่แมนยังเป็นคนที่เข้าใจในทุกๆเรื่องอย่างดีมาก
อืมค่ะก็ยืนยันว่ายังดีอยู่
ก็คือ
ยังดีค่ะยังดีอยู่
เขามีให้กำลังใจเราไหมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตลอดค่ะเราไม่รู้เรื่องข่าวอะไรพวกนี้ซะด้วยซ้ำเป็นพี่เขาที่แบบว่าบางทีโทรมาว่าหนูโอเคไหมหนูซีเรียสหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พี่แบบพี่โอเคนะได้ฟังแล้วพี่ก็รู้สึกไม่ดีมากๆเลยแต่ว่าไม่เป็นไรพี่รู้จักหนูดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ครับเรียกว่าได้กำลังใจเต็มร้อยประมาณนั้น
ค่ะกำลังใจเต็มร้อยไม่มีปัญหาไม่มีคลอนแคลนหรือว่าไม่มีอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า
เอามาเดียว
ผู้ใหญ่กันแล้วค่ะมันธรรมดามากยิ่งเรื่องอดีตเนี่ยเราไม่เคยเอามาปนเปกับปัจจุบันอยู่แล้ว
ค่ะแล้วผู้ใหญ่ทางต้นสังกัดว่าไงบ้าง
โอ้เขาก็ตกใจนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่เคยเจอว่ามีฝ่ายชายมาพูดคุยถึง
ค่ะ ขนาดนี้
ผู้หญิงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าถ้าเป็นใบเตยแล้วค่ายคงจะทำใจกับทุกอย่างแล้ว
เขาบอกไหมว่าให้เราอยู่นิ่งๆอะไร
ก็ไม่ค่ะก็ให้เรา
ให้มีผลไหมให้ไหม
ดำเนินชีวิตอย่างดีที่สุดมากกว่าเพราะว่าทุกคนเข้าใจในความเป็นเราทุกคนรู้จักเราดีแล้วก็รู้จักเรื่องที่ผ่านมาของเราดีมากๆค่ะ
อืม
มีอะไรอยากฝากถึงพี่ต๊อบไหมคะ
เออ
ก็ไม่มีค่ะไม่มีก็ มันจบไปนานแล้วและไม่เคยเริ่มต้น2 ปีที่ผ่านมามันไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวทั้งเขาและเราเลยค่ะ
กลัวเขาจะไม่จบนะครับใบเตย
เออมันไม่จบก็เป็นเรื่องของเขาแล้วแต่เราจบมานานมาก
แสดงว่าหลังจากนี้ถ้าเขาจะพูดอะไรเราก็ขอนิ่งไว้ก่อน
อยู่เฉย
เออไม่ขอนิ่งค่ะแต่ไม่ยุ่งเลยไม่เคยยุ่งอยู่แล้ว
อ่ะโอเคค่ะ
โอเค
ค่ะ
ได้ครับอะไร
ค่ะขอบคุณค่ะ ถามเรื่องภาพกับจ๊ะ
อ่ะ
ค่ะ
ที่ขึ้นคู่กัน
เออ
ค่ะ
สยบข่าวเก้ารงเก้าร้าว
ยังไงจ๊ะ
เออไม่มีสยบข่าวเอาจริงๆแล้วกับน้องจ๊ะก็ ที่ขึ้นรูปคู่เนี่ยเจอกับน้องครั้งแรกค่ะ น้องมาขอถ่ายรูปเลยบอกว่าเนี่ยหนูเพิ่งเคยเห็นพี่หนูแบบชอบมากอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ค่ะค่ะค่ะน่ารักค่ะก็เดี๋ยวกำลังจะมีได้ร่วมงานกัน
อ๋อจะมีเพลง
เห็นว่าเป็นคอนเสิร์ต
เห็นบอกว่าจะมีรายการ
featuring กันเงี้ยเหรอฮะ
รายการคู่กัน
ทำคู่กัน
ใช่ค่ะ Sexy See Through
โอ้ตายละอ่า
มันจะต้องออกมาประมาณไหนคะเซ็กซี่ตามคอนเซ็ปต์อะไรไหม
อันนี้ยังไม่แน่เลยเพราะตัวใบเตยยังไม่ได้ตอบรับไปค่ะ
หลายคน
ว่
แล้วเปอร์เซ็นต์
จับตามองเรื่องแข่งกันสั้นนะคะ
า
แข่งกัน
เออ
เออโอเค
โอ้
ใครสั้นไงชนะ
เออ
น้องจ๊ะ
ยังไงกัน
<laughs> ดีใจนะคะบอกว่าน้องคงสั้นได้มากกว่าเราและเขาเรียกว่าสามารถกากั่นได้มากกว่าเรา
เออ
อย่างใบเตยมันบางทีมันยังอยู่ในกรอบของคำว่าลูกทุ่งมากกว่าน้องเขา
อืม
อ่ะถามถึงเรื่อง
ตกลงใครจะชนะ
โอ้ ให้น้องจ๊ะให้น้องจ๊ะนะคะ
เออยอม
ใบเตย
เรื่อง
อ่ะเออ
ถามถึงเรื่องภาพคุยหนึ่งก็แบบมีกระแสแบบแฟนคลับเราไปด่าจ๊ะว่าเหมือนกับว่า
ความกล้า
เหมือนเป็นคู่แข่ง
มาเทียบชั้น
เออ
เออ
มาเทียบชั้นเป็นลูกทุ่งแบบว่าเกรดต่ำเทียบชั้นใบเตย
แนว
โอ้ไม่หรอกค่ะ ความจริงก็ไม่มีอะไรที่เกรดต่ำเกรดสูง อยู่ที่ว่าใครจะดำเนินชีวิตไปได้ไกลมากแค่ไหนมากกว่า ก็ความจริงแล้วเราก็อยากเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้อง เพราะว่าก็ได้พูดคุยแล้วก็ได้สอนไปในหลาย ๆ เรื่องเพราะรู้สึกว่าน้องก็จะยังเด็กมากในเรื่องของการพูดการจาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะตรงๆจะขวานผ่าซากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน่ารักค่ะ รู้สึกว่าเขาเป็นเด็กที่คนแรกที่เป็นศิลปินใหม่ของอาสยามแล้วพยายามเข้าหาเรา อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ดีมาก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นความเป็นอาสยามที่ไม่ได้มาจากก้นหม้อเนี่ย คนอื่นก็จะรู้สึกห่างเหิน ถ้าเป็นคนอื่นที่เพิ่งมาเซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าน้องจ๊ะน่ารัก
อืม
จะมีโอกาสเห็นทำพิธีกรคู่เลยไหมคะ
เราการตัดสินใจอยู่ค่ะใบเตยกำลังดูอยู่ว่าจะโอเคไหม
มันมีคอนเสิร์ตแน่ๆใช่ไหมคะ
อืม
คอนเสิร์ตแน่ๆค่ะ แต่ว่าเร็วๆนี้น่าจะไม่ใช่กับน้องจ๊ะ
อืม
กับกามิกาเซ่ค่ะคอนเสิร์ตใหญ่
อ๋อ